สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom for Dominion ช่องของเราเน้นการรีวิวรถยนต์ความรู้เกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้ทุกสัปดาห์ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์ในตำนานอย่าง Toyota Land Cruiser ซึ่งถือว่าเป็นรถ SUV สายลุยที่ได้รับความนิยมทั่วโลก มาพร้อมความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด Land Cruiser ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ในส่วนของสเปค Land Cruiser รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 Turbo คู่ขนาด 3.5 ลิตร ซึ่งให้กำลังสูงถึง 409 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 650 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาสปอร์ตหรือโหมดสำหรับออฟโรดโดยเฉพาะ สำหรับฟีเจอร์ภายใน Land Cruiser ได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบเสียงระดับพรีเมียมเบาะหนังแท้พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและอื่นๆ อีกมากมาย Land Cruiser ยังเน้นความอเนกประสงค์ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางและความสามารถในการลากจูงทำให้เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและสายผจญภัยอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ทนทานและครบเครื่อง Land Cruiser คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม